ปลาช่อนงูเห่าเป็นหนึ่งใน8ปลาช่อนที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย นอกจากจะมีคำว่างูเห่าอยู่ในชื่อแล้ว มันยังเป็นปลาที่มีลำตัวยาวเป็นพิเศษ ประกอบกับหัวที่คล้ายกับงูของมัน จึงมีความเชื่อมาแต่โบราณว่าปลาช่อนงูเห่ามีพิษร้ายแรง และหากถูกมันกัดจะตายอย่างแน่นอน ในเรื่องนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับปลาช่อนชนิดนี้ให้ฟัง ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับปลาช่อนงูเห่าคืออะไร ปลาช่อนงูเห่าหรือปลาช่อนดอกจัน ในอเมริกาชอบเรียกมันว่า Blue Eye Snakehead จัดเป็นหนึ่งในปลาช่อนที่พบได้ในไทย แต่เนื่องจากมีจำนวนที่น้อยมาก จึงไม่จัดเป็นปลาเศรษฐกิจ เป็นปลาช่อนที่มีลำตัวกลมและยาว หัวมีขนาดเล็กกว่าปลาช่อนชนิดอื่น สีลำตัวเปลี่ยนไปตามวัยและตามสภาพแวดล้อม แต่โดยปกติจะเป็นสีน้ำตาลแกมเขียวหรือสีดำ จุดเด่นของปลาช่อนงูเห่านอกจากจะตัวยาวมาก ยังมีจุดสีดำล้อมรอบด้วยวงสีส้มสด และดูคล้ายกับเครื่องหมายดอกจัน เมื่อปลาเริ่มโตขึ้น จะมีแถบสีดำ 5-6 แถบคาดขวางลำตัว แม้ในตอนนี้ปลาช่อนงูเห่าจะได้รับการอธิบายมานานแล้ว และยังเป็นปลาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดที่ชื่อวิทยาศาสตร์ของปลาช่อนงูเห่ายังมีความสับสน ซึ่งในตอนแรกมันถูกแนะนำในชื่อชานามารูเลียส ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับปลาช่อนงูเห่าที่พบในอินเดีย แต่ก็มีนักมีนวิทยาหลายคนเห็นว่าควรใช้ชานาอาโรไลอาตานอกจากนี้ยังมีปลาช่อนงูเห่าที่ใช้ชื่อว่าชานาอาโรแปเมียอีกด้วย แต่หากอ้างอิงจากข้อมูลในหนังสือปลาน้ำจืดไทยของดร.นนท์ ผานิชวงศ์ได้ให้ปลาช่อนงูเห่าที่พบในลุ่มน้ำเจ้าพระยา แม่กลอง สารวิน มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่าชานาอาโรไลอาตาส่วนชานามารูเลียสยังคงเป็นปลาช่อนงูเห่าอินเดียเหมือนเดิม และสำหรับตอนนี้แม้ปลาช่อนงูเห่าไทย ปลาช่อนงูเห่าแม่น้ำโขง หรือแม้แต่ปลาช่อนงูเห่าอินเดียจะหายากในไทย แต่ในฟลอริดาถือว่าเป็นปลาช่อนที่พบได้เยอะมาก ในเรื่องจำนวนน้องๆปลาช่อนเหนือเลยก็ว่าได้ มันเป็นปลาที่มีนับหมื่นนับแสนตัวเลยทีเดียว ความเชื่อเรื่องพิษของปลาช่อนงูเห่าในไทย ความเชื่อเรื่องพิษของปลาช่อนงูเห่ามีมานานแสนนาน แม้จะฟังดูเหลวไหล คล้ายกับความเชื่อที่ว่าหากคุณกินปลาก้างหัวจะสั่น แน่นอนว่ามีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้ บางคนบอกว่าถ้าเจอปลาช่อนงูเห่าที่มีเกล็ดย้อน ปลาช่อนตัวนั้นจะมีพิษ และดูเหมือนจะมีเรื่องเล่าที่หลากหลาย และหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องราวประมาณนี้ เรื่องมีอยู่ว่ามีสองผัวเมียคู่หนึ่งซึ่งมีอาชีพทำนา ที่บ้านมีฐานะค่อนข้างยากจน สามีจึงต้องออกไปหาปลาเกือบทุกวัน อยู่มาวันหนึ่งสามีก็ออกไปหาปลาตามปกติ เมื่อได้ปลามาแล้วก็ต้องใส่ไว้ในข้องใส่ปลา และวิธีเอาปลาออกมาก็มีอยู่วิธีเดียว นั่นก็คือการเอามือล้วงเข้าไปจับปลาออกมา พอเมียล้วงมือเข้าไปจับปลาเพื่อเอามาทำอาหาร อยู่ๆเธอก็นิ่งไป สามีสังเกตเห็นความผิดปกติก็เลยเข้าไปดูใกล้ๆก็พบว่าเมียได้เสียชีวิตไปแล้วและเขาก็เล่าว่าข้างในข้องใส่ปลาเป็นปลาช่อนงูเห่าหากใครถูกกัดจะตายทันทีและนี่คือหนึ่งในเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับปลาช่อนงูเห่าหรือความเชื่อที่อาจมาจากโคลงโลกนิตซึ่งมีบทหนึ่งที่เขียนไว้ว่าช้างสารหกศอกไซเสียงางูเห่ากลายเป็นปลาอย่าต้องข้าเก่าเกิดแต่ตาตนปู่ก็ดีเมียรักอยู่ร่วมห้องอย่าไว้วางใจจากโคลงบทนี้อาจแสดงให้เห็นว่าคนโบราณน่าจะเห็นปลาช่อนงูเห่าที่หัวคล้ายกับงูเห่าจนมีความเชื่อว่างูเห่ากลายเป็นปลาที่มีพิษร้ายอันตรายแต่หากถอดความจากโคลงจะได้ความว่าช้างสารสูง6ศอกแม้ว่างาจะหักหายงูเห่าแม้จะกลายคล้ายปลาช่อนอย่าช้อนจับข้าเก่าแม้เคยขอรับมาแต่ครั้งปู่ย่าเมียรักนอนร่วมเคหาเหล่านี้อย่าไว้วางใจจากการถอดความมันก็ไม่ได้ชี้ไปที่ปลาช่อนงูเห่าเท่าไหร่แค่เตือนให้ดูดีๆงูเห่ากับปลาช่อนมันคล้ายกันจับผิดระวังโดนกัดสรุปคำถามสำคัญปลาช่อนงูเห่ามีพิษหรือไม่แน่นอนว่าไม่มีพิษ 100% ผมว่าในข้องใส่ปลาน่าจะเป็นงูเห่าจริงๆเลยก็ได้ใครจะรู้สามีอาจจะฆาตกรรมอำพรางก็ได้ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องเปิดความเชื่อปลาช่อนงูเห่ากัดคนถึงตายสุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยถ้าดูและชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจหรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย